You แปะไหมคะ แปะเสื้อไหมคะ ไม่แปะ อ้าว อุ้ย อ้าวล่วงหมดเลยอ้าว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  เก็บบอยเชนหน่อย
ขึ้นเบนซ์ ไป นี่นี่นี่ไปกลับบ้านครับผม ไป หนึ่งแบนสองแบนสามแบนสี่แบนห้าแบน ขึ้น ไป ไป กลุ่มนู้นกลุ่มนู้น
งง หมวย แปะ อุ้ยทิ้งเองด้วยเก่งจังเลยค่ะ เก่งมากเลยอ่ะ
บ้านได้แล้ว กลับบ้านได้แล้ว เอสองแบน ตายสองแบนไป เอ็กสามแบนต้องเดี่ยวอีกหนึ่งแบน ตายสามแบนแล้ว